สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนช่างทั่วประเทศนะครับนะสำหรับวันนี้ จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการซ่อมตัว LED ของ TCL นะครับนะ ในรุ่น จอใหญ่หน่อยนะครับเป็น55 นิ้วนะครับนะ เป็นรุ่นประมาณนี้ครับนะเป็นรุ่นของมันนะครับ ดูนี้ก็ได้นะครับนะดูนี้ก็ได้นะครับนะจะมีรุ่นบอก เดี๋ยวดูอาการเสียนะครับนะ การเสียนะเปิดขึ้นมานะครับนะ จอมืดครับนะเพราะมีแสงใช่ไหมครับ ซึ่งปกติครับนะ ปกติในตัวนี้เราจะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภาพเต้นภาพซ้อนครับนะแต่ว่าในตัวนี้เราเจอเป็นจอมืดนะ เดี๋ยวจะดู แนวทางการซ่อมแต่ละตัวครับนะ อันนี้นะแก้ไขนะครับนะก็คือให้ ปลดรอยสายแพรครับนะออกทีละข้างนะครับนะ ปลดรอยสายแพรออกทีละข้าง เดี๋ยวรอยข้างนี้ก่อนครับนะ เดี๋ยวให้ดูที่ภาพนะครับนะปลดข้างนี้ออกครับนะ เปิดเครื่องครับนะ เปิดสวิตช์นะครับนะ ให้ดูหน้าจอนะครับนะ จอยังมืดอยู่นะครับจอมืดอยู่ นะครับ แสดงว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับนะฝั่งนี้อาจจะช็อตอยู่นะเดี๋ยวลองดูพอตัวนี้เข้านะครับนะ อันนี้เข้าไป แล้วรอยฝั่งนี้ครับนะรอยออกนะครับนะซึ่งถ้าดูนะครับนะ ตัวจากจอจากบอร์ดก็จะเป็นแบบ 4K นะครับนะ ซึ่งตัว T-con ที่เราเห็นจะประจำก็จะเป็นเขาเรียก T-con ของST หรือจอแบบ CSOT นะผมรอยฝั่งนี้ครับนะให้ดูเปิดดู นะเปิดสวิตช์ครับนะ นะครับ มันจะมีภาพอยู่ครึ่งหนึ่งนะแสดงว่าฝั่งนั้นช็อตจริงๆนะครับนะ ฝั่งนั้นช็อตจริงๆนะ ซึ่งเดี๋ยวแนวทางในการแก้ไขนะครับนะ ในการแก้ไขเราจะ ดูในช็อตต่อไปนะครับนะซึ่ง เราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับนะเดี๋ยวดูในทางแก้ไขโอเคครับ